ส่งผู้โดยสารแล้วนะครับ ก็ลงแล้วนะครับ ของก็มีบางส่วนแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับ ส่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาคุยกันเนาะ นะครับโอ้ยกล้องก็เนาะ ก็ส่งเขา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปรับ นะครับ ที่นั่นแหละ บ้านไผ่นะครับมาส่งที่ อำเภอลาดบัวหลวงนะครับอำเภอลาดบัวหลวงอยุธยานะครับ ก็หนักมากนะครับ <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนะครับออกรถเมื่อวานนี้ตี 4เนาะ นอกรอบมาวันนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้นอนเนี่ยประมาณ28ชั่วโมงนะครับขับรถนะครับ ทำงานนะครับ28ชั่วโมงนะครับ ก็คือมาส่งเขาเสร็จ8โมงเช้านะครับถ้าไปถึงตี 4เมื่อเช้านี่ก็เป็น24ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ4 5 26 7 28นะครับ ก็ จากตรงนี้ลาดบัวหลวงเนี่ยผมต้องวิ่งเข้าไปในเมืองเข้าไปที่พัก นนทบุรีนี่ก็ประมาณ เกือบ100กิโลนะครับ ระยะทางเนี่ยผมไปกลับไปรับเขาเนี่ย มาดูระยะทางเนี่ย มันประมาณ เหยียบ900กิโลนะท่านเหยียบ900กิโลเลยแหละนะครับ900กิโลนะครับเติมแก๊สก็ประมาณ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ผมตีรถเปล่าไปรับ แล้วก็เก็บตังค์เนี่ยไม่มีมัดจำอะไรเลยนะก็คือ ถ้าจะพูดง่ายๆบอกว่า ถ้าเขาจะโกหกเราก็ได้จะแกล้งเราก็ได้เพราะว่าเงินมัดจำไม่มีเลยนะครับก็คือตีรถเปล่าไปรับที่ บ้านไผ่เลยนะครับขอนแก่นนะครับ ก็ใจวัดใจกันไปเลยนะครับ มาส่งในราคา 5,300 บาทนะครับ 5,300 บาทนะครับค่าแก๊สก็ประมาณ 1,200 บาทนะครับ ระยะทางเนี่ยประมาณ <laughs> จากเกือบ900กิโลนะครับผมไปรับจากบ้านไปมันก็420กิโลแล้วนะครับวิ่งมานี่เข้ามา ลาดบัวหลวงอีกที่พักเขาอีกนะครับอ่ะ ก็จบงานนี้นะครับสงสารรถนะครับสงสารรถนะครับ ก่อนจะมาวิ่งไปรับเขาเนี่ยก็เมื่อวานก็วิ่งไปแล้ว200กิโลนะครับ220กิโลสรุปแล้วเนี่ย วิ่งยันมาเลเซียเลยนะครับ <laughs> นะครับทนมากนะครับสงสารรถนะครับคนไม่เป็นไรนะครับคนในตายช่างหัวมันนะครับแต่เงินนี่ขอให้มันได้นะครับก็ขอบคุณผู้โดยสารด้วยนะครับ เราก็เอาใจวัดใจกันอย่างนี้แหละนะครับสไตล์แท็กซี่ไทยนะครับเขาจะโกหกเราก็ได้นะครับแต่เขาไม่โกหกเรานะครับก็ดีใจนะครับ ไปท่านก็เอา ต่างๆนะครับ ก็คือลักษณะตีเปล่า ไปรับที่บ้านไผ่นะครับ แล้วก็มาส่งที่ อำเภอลาดบัวหลวงอยุธยานะครับ ในราคา 5,300 บาทนะครับ ผมก็คงเข้าบ้านเลยนะครับ วันนี้น่าจะพักผ่อนนะครับ หยุดนะครับ ไม่แน่สายๆก็อาจจะมีการดื่มนะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งแล้วไม่ได้ดื่มนะครับ <laughs> เนื่องจากการป่วยอาทิตย์ก่อนนี้นะครับ เริ่มหายดีแล้วก็พักผ่อนนะครับ ค่าสึกลงสึกล้อนะครับ โอ้ยสงสารรถท่าน เหยียบมาตอนไปเนี่ย เมื่อคืนนี้รถติดตลอดสายเลยนะครับ สายมิตรภาพนะครับ นู่นติดถึงเมืองพลนู่นทำถนนอีกนะครับ โอ้แต่ขากลับดีหน่อยนะครับ รถไม่ติด แสดงว่าคนออกจากจังหวัดเมื่อคืนนี้เยอะนะครับ เมื่อคืนนี้เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าวันจันทร์นี้หยุดหรือเปล่านะครับไปะท่านก็ถือโอกาสทักทายทุกท่านเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สายบริการแล้วก็ สายการงานต่างๆ แล้วก็ทักทายพี่น้องต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็มาทักทายกันแบบนี้เลยนะครับ จับได้จังได้กับจุนจูดโหลดละไปพี่น้องไป